Can I ask ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับฟิลเลอร์ ฉีดเยอะๆ เดี๋ยวกลัวหน้าบวม สมมุติว่าหมอประเมินมาบอกว่าพี่คะพี่ควรฉีด4 cc นะ คนไข้อะแทบจะแบบ 80-90% เลยก็จะบอกว่าคุณหมอคะถ้าฉีดเยอะไปมันจะบวมมันจะตุยหรือว่าหน้ามันจะแปลกไหม เอาเป็นความเข้าใจของหมอแล้วกัน เป็นเทคนิคที่หมอทำแล้วก็ที่หมอได้รับการฉีดมานะคะ หมอรู้สึกว่าฟิลเลอร์เนี่ยยิ่งเติมเยอะยิ่งสวย ไม่ใช่ยิ่งเติมเยอะยิ่งบวมนะ เพราะว่าหน้าคนเราอ่ะด้วยวัยที่มันเยอะขึ้นโดยเฉพาะแบบ 30-40 เป็นต้นไปมันมีจุดบกพร่องอยู่แล้ว แล้วมันค่อนข้างเยอะ ถ้าเราใช้ฟิลเลอร์เยอะ แล้วก็ใช้การฉีดที่มันถูกต้อง เช่น จุดไหนจะต้องเสริมโครงกระดูกเพื่อสร้างฐานก็ต้องใช้ตัวแน่น แล้วก็ฉีดชิดกับเยื่อหุ้มกระดูก ส่วนไหนต้องใช้งานผิวเพื่ออาจจะลบริ้วรอยเล็ก ๆ หรือว่าให้ผิวดูเต่งตึงขึ้น ต้องใช้ตัวนิ่ม แล้วก็ฉีดให้มันตื้นขึ้น คอนเซปต์ประมาณนี้ค่ะ ถ้าคุณหมอที่เขาทำอ่ะเข้าใจคอนเซปต์นี้ดี แล้วก็แม่นเรื่องการวางฟิลเลอร์ในความลึกแตกต่างกัน ยังไงฉีดออกมาก็ยิ่งฉีดยิ่งสวยหมอบอกเลย อย่างหมอเองอ่ะฉีดมา6 cc เนาะในปลายปีที่ผ่านมา ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเยอะอะไร แล้วก็ไม่ได้คิดว่าหน้าบวมขึ้นนะ มันยิ่งยกขึ้นด้วยซ้ำจากตอนแรกแบบอาจจะห้อยเป็นถุงตรงนี้หรืออะไรอย่างเงี้ย เวลาคนไข้มาปรึกษาหมอเขาจะพูดตลอดเลยว่าเออทำไมคุณหมอตัวจริงหน้าดูเด็กกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อก่อนสมมุติว่าเราอาจจะยังไม่ได้ฉีดเราเพิ่งมาฉีดแล้วเขามาเห็นเราอย่างเงี้ยกลายเป็นว่ามันหน้าเด็กขึ้น แม้ว่าเราจะฉีดตั้งเยอะคิดดูสิถ้าหมอบอกคนไข้ที่อายุประมาณ 30 กว่าๆว่าต้องฉีด6 cc อ่ะหลายๆคนอาจจะกลัวด้วยซ้ำแต่ว่าด้วยความที่เราเข้าใจหลักการแล้วก็คอนเซปต์เนี่ยเราไม่กลัวแล้วเราเชื่อว่ามันจะสวยขึ้นค่ะ ก็เวลาที่ฉีดฟิลเลอร์นะคะ 1 เลือกคลินิกดีๆเนาะเลือกคุณหมอที่ฉีด เลือกตัวผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องนะคะ แล้วประเมินรูปหน้าจริงๆจริงๆแล้วมันฉีดได้เยอะอะแล้วมันก็ยิ่งทำให้หน้าเราเด็กขึ้นเด็กขึ้นนะคะอันนี้ไม่รวมถึงคนที่ฉีดผิดเทคนิคนะแบบฉีดตื้นไปฉีดไม่ดีเลือกฟิลเลอร์ไม่ดีมันอันนั้นเป็นก้อนแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
Dr. Vii Clinic.